แต่ประเดี๋ยว ว่าเบิ่มอ่ะ คือเรือ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 มิถุนา
23 พฤษภา
เฮ้ยพฤษภาเฮ้ยมิถุนาดิ
มิถุนา
แหมมาเพี้ยนว่ากูพูดถูกกันนะ
เนี่ย
ครับเก็บยางอีกแล้วครับวันนี้นะก็หลังที่พักยางไป 3 วันครับที่เก็บยางแล้วก็ยางมันออกเยอะเนาะช่วงนี้หน้าฝนเราก็เลยมันอาจจะเปียกหน่อยเราก็เลยพักยาง อยู่ 3 วันครับหลังจากที่ขายงวดที่แล้วไปวันนี้เรามาขายต่อไม่รู้จะได้เท่าไหร่ก็จะมาลองดูอีกทีเนาะนี่กำลังขนขึ้นรถครับ ช่วงนี้ก็บ่ายโมงเศษๆนี่ครับนี่เดี๋ยวเราจะเรียงเป็นชั้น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 ขึ้นไปครับ กับยางที่เราเก็บวันนี้ 23 มิถุนา
ไม่ติดไหล
นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวทำมันก่อนเด้อ เดี๋ยวไปงานเขาก่อนเดี๋ยวมา
ก็ปูไม้ไปเลย
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนเนาะถ้าได้เท่าไรเดี๋ยวจะมารายงานให้กับพี่น้องได้รับทราบอีกทีครับ
เดี๋ยวไปถึงนู้นค่อยเปิด ค่อยเปิด
สำหรับ
ถึงนู้นก็เปิด
ระบบเจาะสวนสท.ณัฐอำเภอวังทองพิษณุโลกครับ
ท้ายมันเปิดได้
สนใจก็มาดูได้ครับที่สวน
มันเป็นบล็อก
065-395-9856 ครับ นี่ครับต้นยางที่เจาะวันนี้เก็บละ แค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ